สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่องแค่เล Channel อีกแล้วนะคะ เดี๋ยวคลิปวันนี้ค่ะ แค่เลจะพามาดูเคล็ดลับ การขัดและล้างทำความสะอาดเครื่องเงินนะคะ เป็นเครื่องเงินแท้ ไม่ว่าจะเป็นแหวนหรือว่าเป็นพวกสร้อยนะคะ เครื่องเงินแท้เนี่ยใครที่ใส่ประจำจะทราบดีนะคะว่าจะดำจะคล้ำเร็วมากๆเลย ยิ่งเป็นสร้อยเนี่ยค่ะทั้งคราบเหงื่อคราบไคลเนี่ยดำคล้ำง่ายมากๆเลยค่ะ แต่ไม่ใช่ปัญหาของการทำความสะอาดนะคะ เราก็มีเคล็ดลับมีวิธีในการล้างทำความสะอาด ให้กลับมาเงากลับมาขาวสะอาดเหมือนเดิมเหมือนตอนที่เราซื้อมาใหม่ๆเลยนะคะ มาค่ะเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะคะ เคล็ดลับของเราก็คือสารส้มนั่นเอง สารส้มเนี่ยประโยชน์เยอะมากๆเลยนะคะ ซื้อมาไว้ติดบ้านเนี่ยดีมากๆเลย โลละ10กว่าบาทเองนะคะเพื่อนๆค่ะใช้สารส้มแค่ไม่เยอะมากนะคะ แล้วก็แปรงสีฟันหรือว่าแปรงที่สามารถขัดเครื่องเงินของเราได้ ค่ะขั้นตอนเลยนะคะ เราก็จะต้องนำหม้อมาตั้งแก๊ส แล้วก็ใส่น้ำลงไปนะคะ เปิดไฟค่ะ จากนั้นนะคะก็ใส่สารส้มนะที่เราเตรียมไว้เนี่ยใส่ลงไปได้เลย ในส่วนของปริมาณนะไม่มีให้เป๊ะนะคะ ใส่ไปให้เยอะได้เลยค่ะ เมื่อน้ำเดือดเนี่ยเราก็นำเครื่องเงินของเราลงไปต้ม ใช้เวลาในการต้มสักประมาณ10นาทีค่ะ หลังจากที่น้ำเดือดเราก็ทิ้งไว้ประมาณ10นาทีก็ทำการปิดไฟได้เลยนะคะ นำน้ำสารส้มแล้วก็เครื่องเงินที่เราต้มเนี่ยมาเทใส่ในกระมังได้เลย แล้วก็ทำการเติมน้ำเปล่าลงไปเพื่อให้มือของเราเนี่ยจับได้นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราก็จะต้องนำไปขัดเนาะ จากนั้นค่ะก็ทำการขัดทำความสะอาดได้เลย ใช้พวกแปรงสีฟันหรือว่าแปรงเล็กๆนะคะที่สามารถขัดได้เนี่ยจะขัดด้วยน้ำเปล่าแบบนี้ก็ได้หรือว่าขัดกับสไลด์ล้างจานก็ได้นะคะ ขาวสะอาดขาวออกเหมือนกันหมดเลยค่ะ คราบดำคราบเหงื่อคราบไคลนะคะ ที่ฝังลึกอย่างเช่นในตัวสร้อยเนี่ยออกง่ายมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ เสร็จเรียบร้อยค่ะ ขาวสะอาดอย่างเห็นได้ชัดเลยนะคะ ตอนแรกกับตอนที่เราขัดทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราต้องหมั่นทำความสะอาดถึงจะขาวแบบนี้นะคะ แต่ถ้าเราใส่ไปสักพักนึงเนี่ยเดี๋ยวก็กลับมาดำเหมือนเดิมค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าเป็นเครื่องเงิน เราจะต้องหมั่นนำเขามาทำความสะอาดบ่อยๆนะคะ